สมาชิกในครอบครัวมากันเยอะๆสั่งแต่เนิ่นๆแล้วก็สั่งเซตเยอะๆใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ามันจะไม่พอกินเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยจะมีงานเลี้ยงปีมงปีใหม่อะไรเนี่ยนะครับอยากแนะนำเลยน้ำพริกเอ่ยแหนมเอ่ยครับน้ำปลาร้าเอ่ยก็เอาไปทำ ปรุง cooking อาหาร รับรองว่าท่านจะถูกใจแล้วก็คนที่กินคนที่มางานเลี้ยงท่านเนี่ยจะถูกใจแน่นอนได้กินแหนมแม่ทองนาคเนี่ยนะฮะเออนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาใส่จุ้งใส่จานให้มันดูสวยๆอ่ะ นะฮะแบบนี้
อืม
แหนมของเรานั้น เป็นสีธรรมชาติจริงๆนะครับเวลาแหนมมันเป็นแล้วมันจะใสๆอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงแหนมหมูมันก็ต้องมีแหนมเนื้อสำหรับคอเนื้อ นี่ครับ
คอเนื้อกับคอหมูคอหมูนี่เอาไปทำ
เอ่อ คอหมูไม่ใช่คนละคอคนละคอคนละคอเว้ากันว่าสายเนื้อกับสายหมูเหมือนกันนะครับ
น้ำตกอร่อย ตี เออ
นี่ใบตองชั้นเดียวคือเก่าเหรอครับพี่น้อง ใบตองชั้นเดียวคือเก่าอ้าวให้เบิ้งเด้อ นี่มีใบมีถุงพลาสติกอยู่ข้างในสั่นหนึ่ง
อืม
เพื่อความสะอาดนะครับการจัดส่งเนาะ แล้วก็อ่ะให้ดูแหนมเนื้อเลย ห่อใหญ่ๆนะฮะห่อตุ้มๆนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นสีเนื้อธรรมชาตินะฮะพี่น้อง
อืม
สีเนื้อธรรมชาติเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับไม่มีการแต่งสีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไปแต่งสีให้มันสมชูสมผูเป็นแป้น <laughs> ไม่ใช่นะครับ จังสีล่ะครับพี่น้องเอาเอาจังสีนะ พี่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 
โอ้โห โอ้โหมาอย่างนี้ก็น้ำลายสอสิคะ
ครับ อ่าจังสีล่ะครับเอาไปกินเอายกให้เบิงแน่คุณรัศนี
ค่ะอันนี้เป็น เป็นเนื้อนะคะเป็นเนื้อคือมีห้าห่อใหญ่ๆอย่างนี้นะคะก็จะเป็นเจ็ดห่ออย่างนี้นะคะหมูเป็นเจ็ดห่อ
ครับผม ครับน้ำปลาหวานปลาย่าง หอมหอมกลิ่นปลาย่าง รสชาติหวานละมุน อร่อยจริง ไม่มีสารกันบูด น้ำปลาหวานกุ้งแห้ง อืม หอม แล้วก็กลมกล่อม กุ้งตัวใหญ่ๆ แนะนำเลย